เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเราลาออกแล้วได้เงินต้องรวมเป็น 40 วงเล็บ 1ไหมนะครับนิติบุคคลทั่วไปสามารถออกหุ้นกู้ได้ไหมคะร้านรับส่งพัสดุคิดเหมือนกันคิดเหมือนกับร้านอาหารไหมคะ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเราลาออกแล้ว ได้เงินต้องรวมเป็น 40 วงเล็บ 1ไหมนะครับ ต้องรวมนะครับเว้นแต่ว่าเข้าเงื่อนไขถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยต้องเกิน 5 ปีนะครับแล้วก็เกินอายุ 55 เนี่ยก็ไม่ต้องถือรวม นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถึงระยะเวลาที่กำหนดผมไม่แน่ใจนะครับต้องลองไปเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขเนี่ยคุณจะต้องเอาในส่วนที่บริษัทจ่ายให้เนี่ยมันจะมี2ส่วนนะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยส่วนแรกเนี่ยนายจ้างสมทบนะครับสมมุติว่าเงินเดือนเรา10,000นะครับนายจ้างก็สมทบไป 5% ลูกจ้างก็ 5% นะครับในส่วนที่นายจ้างสมทบเนี่ย เราจะต้องนำส่วนนี้ไปยื่นรวมด้วยนะครับณวันที่เราลาออก นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเกิน 55 ปีแล้วส่วนนี้ก็ได้รับยกเว้น นะครับดังนั้นต้องดูเงื่อนไขด้วยนะครับ เอาไปรวมเฉพาะในส่วนที่นายจ้างจ่ายให้ นะครับเวลาลาออกมันจะมีเงินอยู่3ก้อนก้อนแรกเนี่ยก็คือก้อนที่เราหักไว้ของเราเองอันนี้ไม่ต้องนำไปยื่นรวม ก้อนที่2ก็คือนายจ้างจ่ายให้ก้อนที่3เนี่ยก็คือดอกผลที่เกิดจากการที่กองทุนเอาไป ที่เราไปฝากกองทุนแล้วได้ผลประโยชน์กลับมานะครับส่วนนี้ก็ต้องเอาไปรวมเป็นรายได้ด้วยนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขก็ได้รับยกเว้นนะครับแต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขจะต้องเอาส่วนของเราเนี่ยแล้วก็ส่วนที่ได้ผลประโยชน์เนี่ยนะครับกลับไปนำรวมเป็นรายได้ด้วยนะครับ อาจารย์คะรบกวนสอบถามค่ะนิติบุคคลทั่วไปสามารถออกหุ้นกู้ได้ไหมคะไม่ได้นะครับ หุ้นกู้นี่บริษัท จำกัดหรือนิติบุคคลทั่วไปเนี่ยไม่สามารถออกหุ้นกู้ได้นะครับจะต้องเป็นบริษัทมหาชนนะครับ ร้านรับส่งพัสดุคิดเหมือนกับร้านอาหารไหมคะ ร้านรับส่งพัสดุก็เช่นเดียวกันนะครับร้านรับส่งพัสดุก็รายได้เรื่องของการขนส่ง ก็ถือว่าเป็นถ้าเป็นในกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาก็ถือว่าเป็นเงินได้ 40 วงเล็บ 8 เหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าหักเหมาได้ไหมไม่น่าจะหักเหมาได้นะครับต้องหักตามจริงต้องเก็บเอกสารไว้ตามจริง นะครับถ้าคุณประกอบกิจการขนส่งพัสดุเนี่ยนะครับก็คิดเหมือนร้านอาหารถ้าคุณโอนเงินเข้าเนี่ยก็ต้องเตรียมรับมือเรื่องภาษีเหมือนกันแต่ถ้าคุณรับขนส่งอย่างเดียวก็สบายใจไปส่วนหนึ่งว่าภาษีมูลค่าเพิ่มได้รับการยกเว้น นะครับ